ณตอนนี้นะครับ ผู้สร้าง Toilet Tower Defense ได้ทำการปล่อยคลิป spoil อัปเดต episode ที่ หกสิบห้า มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุป spoil ที่ผู้สร้างเนี่ยปล่อยมาทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเนี่ยที่ท่านผู้ชมเนี่ยชอบหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าอัปเดตเนี้ยเป็นอัปเดตที่น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับ ตั้งแต่ Toilet Tower Defense เนี่ยเปิดมาแล้วนะครับ โอเค ก่อนเราจะไปสรุปกันเนี่ย ผมขอบอกก่อนอย่างหนึ่งนะครับ อัปเดตนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ คือมันยังไม่มาไง คือเขาก็สามารถเปลี่ยนอะไรได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันออกจากปากผู้สร้างเองเนี่ย โอกาสที่มันจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ เราก็ต้องรอดูเรื่องอนาคตต่อไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมจะแบ่งหัวข้อออกมาเป็น ห้า หัวข้อนะครับผม เป็นหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ซึ่งผมจะคั่นคลิปวิดีโอไว้ให้ด้วยนะครับผม ใครอยากดูหัวข้อไหนสามารถกอได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่บังคับใครนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกับข้อแรกกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับข้อแรกนะครับก็คือตัวใหม่นั่นเองนะสำหรับตัวใหม่นะครับจะมีมาทั้งหมด สาม ตัวนะครับผม มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับก็คือ Glitch Cameraman นะครับหรือพูดภาษาบ้านเราก็คือพี่คิริโตะร่างใหม่นั่นเองนะครับสำหรับ Glitch Cameraman นะครับผมก็คือเป็นระดับ mythic นะครับผู้สร้างนะครับเขาบอกมาว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่อัพถูกกว่าอัปเกรด Titan Speakerman อีกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับตะกี้ลิ้นพันเล็กน้อยนะขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูนะครับผมว่ามันเนี่ยจะโหดตามที่ผู้สร้างบอกหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อใจเขานะผมคิดว่ามันต้องเป็นตัวที่โหดแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกนะครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือ Jetpack Dark Speaker Man นะตัวนี้นะครับผมคิดว่าเป็นตัวระดับ Exclusive นั่นเองนะครับผมตัวนี้ผู้สร้างเขาบอกว่าจะเป็นตัวที่ดีกว่าเวอร์ชัน Legend นะครับจะตีไวกว่านะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็วงจะเยอะกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูล Jetpack Dark Speaker Man นะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดมันเป็น Exclusive อ่ะผมคิดว่ามันต้องแบบเก่งแบบพอๆกับพี่คิริโตะเวอร์ชัน Jetpack นะครับซึ่งพี่คิริโตะเวอร์ชัน Jetpack เนี่ยคือเก่งมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องดูกันต่อไปนะครับว่าเขาเนี่ยจะโหดกว่าหรือจะโหดน้อยกว่านะครับผม อ่ะสำหรับ Jetpack Dark Speaker Man จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นตัวที่แบบว่าเน้นมูลค่านะครับ ก็คือตุรกี Cameraman นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ แต่เขาบอกว่าจะเป็นตัวที่มีมูลค่าทางตลาดที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสูงขนาดไหนนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับอาจจะอยู่แบบ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะสามารถหาไอตัวตุรกี Cameraman ไอตัวนี้ได้ยังไงนะครับ อ่ะสำหรับตัวใหม่นะครับ มีทั้งหมด สาม ตัวนะ สรุปสั้นๆนะครับ ก็คือ Glitch Cameraman Jetpack Dark Speaker Man ตุรกี Cameraman มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหัวข้อที่ สอง กันเลยนะครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับก็คือศัตรูใหม่นั่นเองนะสำหรับศัตรูใหม่หรือพวก Toilet นะครับจะมาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะก็คือ Solder Rocket Toilet นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเลเซอร์อยู่ซ้ายและขวานะครับ จะสามารถโจมตี unit ของเราด้วยเลเซอร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจะตึงมือหรือเปล่านะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือ Dual Cloud Toilet นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้บอกอะไรมานะว่ามันสามารถโจมตีเราได้หรือเปล่า มันจะโหดหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่มีภาพประกอบอยู่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ Explosive Flying Toilet นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถ stun unit เราได้นะ เมื่ออยู่ใกล้ๆนะครับ เขาจะ stun ด้วยการระเบิดนะครับ คือผมไปดูคลิปเขามานะ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะแบบทำงานคล้ายๆ Parasite นะครับ อันนี้คือผมก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันจะทำงานยังไงวะ แต่ที่รู้ๆอ่ะคือมัน stun เราด้วยระเบิดนะครับ แล้วเขาบอกว่ามัน stun ค่อนข้างที่จะนานด้วยนะครับผม อ่ะตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะ Airplane Toilet นะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถทำอะไร unit เราได้นะ เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วเรื่องมันจะเยอะขนาดไหนนั่นเองนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับศัตรูใหม่ทั้ง สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปหัวข้อที่ สาม กันเลยนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนหรือสายยูทูบเบอร์เนี่ยน่าจะสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับข้อที่สามนะครับก็คือโหมดใหม่นั่นเองนะครับ โหมดใหม่ที่จะมานะครับก็คือ Endless นั่นเองนะครับ หรือเรียกภาษาบ้านเราก็น่าจะเป็นโหมด Infinity นะสำหรับ Infinity นะครับเขาเนี่ยจะยัดพวก Toilet ที่แบบมาใหม่ๆนะครับเข้า Infinity แทนนะ คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะยัดแบบแบบมี Toilet อะไรมาใหม่ เขาจะยัดเข้าแบบ Nightmare เกือบหมดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยศัตรูส่วนใหญ่ที่มาใหม่นะครับจะถูกยัดเข้า Endless แทนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ Nightmare เนี่ยจะไม่มีแบบศัตรูใหม่เพิ่มเข้ามานะ คือก็มีบางตัวเข้ามาอยู่นะครับผม อย่างเช่นในอัปเดตที่กำลังจะมาเนี่ย episode ที่สิบห้านะครับ ก็มีบางตัวนะผมที่เพิ่มเข้า Nightmare ด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอัปเดตมาเดี๋ยวก็น่าจะรู้กันเองครับว่าตัวไหนเนี่ยเพิ่มเข้ามาในโหมดไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหัวข้อที่ สี่ กันเลยนะครับ ก็คือ Palm Paradise เนี่ยปรับใหม่นะครับผมปรับใหม่อะไรบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปอธิบายนะ เดี๋ยวเราไปใน map กันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตัดไปใน map เลยละกันนะครับผมสำหรับ Palm Paradise นะครับ ในอัปเดตหน้านะครับคุณผู้ชมนะครับเห็นทางตรงนี้ไหมที่มันเป็นสนิมนะครับผมในอนาคตนะครับมันจะเป็นทางที่ toilet ออกมาอีกทางนะ ใช่ครับผมคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ ด่านนี้นะครับจะมีสองทางนะครับที่ toilet เนี่ยสามารถออกมาได้นะครับ ซึ่งเรื่องกลไกนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะว่ามันเนี่ยจะแบ่งๆกันออกมานะครับ หรือว่ามันจะออกมาแบบ double ไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนตัวนะครับผมขอให้มันแบบแบ่งๆออกมาดีกว่านะครับ ถ้าแบบว่ามันออกมาแบบ double เนี่ยใครจะไปเล่นนะมันจะไปเล่นไหวได้ยังไงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Palm Paradise นะครับที่กำลังจะปรับใหม่ในอัปเดตหน้านะ เรามากันในหัวข้อสุดท้ายนะก็คือ Toilet Tower Defense จะอัปเดตตอนไหนนะครับสำหรับอัปเดต episode ที่สิบห้านะครับผู้สร้างนะครับเขาบอกว่าจะอัปเดตก่อนวันฮาโลวีนนะซึ่งวันฮาโลวีนนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับผมพูดง่ายๆนะก็คือไม่เกินสามสิบเอ็ดตุลาก็คือแน่นอนอัปเดตแน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากฮาโลวีนไปนะครับเขาบอกว่าเขาจะอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนมาด้วยนะซึ่งอันนี้เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นอีเวนต์ยังไงนะครับตอนนี้ขอ episode ที่สิบห้าก่อนดีกว่านะครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการสรุป spoil อัปเดต episode ที่สิบห้ามานะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้ฟังหูไว้หูนะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณเข้ามาดูอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คามุย มาผมตอนนี้นะครับผมมาเซิร์ฟฝรั่งนะเหมือนผมจะเจอ target ของผมแล้วนะครับ Follow me I give you legendary ผมจะบอกให้เขา run around lobby three time <laughs> ไปแล้ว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 จังหวะนี้นะครับ วิ่งรอบล็อบบี้สามรอบเพื่อได้ตัว legend นะฮะ หนึ่งทับสามนะหนึ่งทับสามเดี๋ยวผมจะให้ผมให้เขาจริงนะผมไม่ได้บิดนะครับยกเว้นมันจะหลุดอะ แบบถ้ามันมีเหตุสุดวิสัยก็อย่าโทษผมนะ ให้จริงแน่นอนนะครับ เออเขาวิ่งอย่างนี้ผมว่ามันก็น่ารักดีนะ ไปผมเตรียมพิมพ์นะครับสามทับสามแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ผมเทรดเขานะเขาชื่ออะไรนะ R E อ่ะผมให้ epic แถมไปสักตัวแล้วกันต้นเกมนะเอาตัวต้นเกมไปนะครับ โดน good job อันนี้เขาน่าจะได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปแถมของผมนะครับก็โอเคอยู่นะครับผมได้คอนเทนต์อยู่นะครับ